ทุกก้าวย่าง เดินอย่างมีสติ เท้าแต่ละเท้า ที่สัมผัสพื้น แต่ละก้าว จะมีลักษณะแตกต่างกันไป บางเท้าเหยียบพื้นหยาบ บางเท้าเหยียบพื้นละเอียด บางเท้าอาจเปื้อนโคลน บางเท้าอาจเหยียบหนาม บางครั้งอาจเดินสะดุดได้ บางครั้งอาจลื่นได้ ถ้าพูดถึงเรื่องการมองเห็น ก็เปรียบเหมือนการเดินเท้าเปล่าไปทีละก้าว สิ่งที่เราสัมผัส หรือสิ่งที่มาสัมผัสเรา เราค่อยๆเห็นจากตัวเรา ดูว่าเราคิดอะไรอยู่ ดูว่าเรารู้สึกอย่างไร ดูว่าเราต้องการอะไร ดูว่าเรามีเจตนาอะไร สิ่งเหล่านี้ หากเรามีเจตนาแอบแฝง ความต้องการเพื่อผลประโยชน์อะไรบางอย่าง ความรู้สึกที่ไม่ดี คิดร้ายต่อผู้อื่น นั่นหมายถึงทางเดินเรากำลังมีปัญหา อาจหกล้มได้ เปลื้นโคลนได้ เหยียบหนามได้ เพราะเราก้าวเร็วเกินไป ก้าวทีละก้าวอย่างขาดสติ เส้นทางความจริง ทุกคนต้องเดินด้วยตัวเอง